บ้างสื่อมวลชนทั้งหลายแหละ
ปวดหัวบ่
ปวดหัวครับ อันไหนที่มันไม่ดีชอบเหยียบผมจริงๆ ผมตัวเล็กตัวน้อยนะครับ ผมไม่มีอะไรไปต่อสู้อะไรกับใครได้หรอก
ครับ
ทุกวันนี้ก็หาเช้ากินค่ำครับ ไม่ได้ร่ำรวยอะไร รับจ้างกรีดยางถอนมันครับ ปล่อยผมไปเถอะ
เซฟกระทะฮ้างเพิ่นสูน กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน สาระแนนิวนะครับ วันนี้จะสาระแนต่อนะครับ เกี่ยวกับเซฟกระทะฮ้างท่านผู้ชม เพิ่นก็สูนเป็นคือกันเนาะครับเนาะ เรื่องดีๆไม่เอาออกว่างั้น เอาออกแต่เรื่องไม่ดีว่างั้น โอ้โห ออกถึงขั้นแบบอารมณ์ฉุนเฉียวเลยทีเดียวนะครับ มีหลายตอนนะครับที่เซฟกระทะฮ้างนะครับ เพิ่นอารมณ์ฉุนเฉียว ไปดูนะครับ ฉุนเฉียวยังไง
ผมมาจากดิน วันหนึ่งผมอาจจะไม่ดัง หรืออาจจะไม่อะไรก็แล้วแต่ ผมก็ไม่ได้เสียใจ บอกให้เลยว่าคำว่าความดังนี่กับผมใช้กันไม่ได้ครับ ดังคืออะไรครับ ทุกวันนี้ผมก็อยู่แบบนี้ บางคนก็บอกว่าเชฟฮ้างดังแล้ว ปล่อยเขาไปเลย มันคืออะไรครับ ดัง ใช้กับผมไม่ได้นะครับคำว่าความดังเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ดัง ผมอยู่กับดิน
หากินนำผู้อื่นบ่เจริญ
เขาจะบอกว่าเชฟกระทะฮ้างดังแล้ว โน่นนี่นั่น แล้วแต่นะครับ ใช้กับผมไม่ได้ ทีมเงินเดือนครั้งสุดท้ายนะครับ ที่ผมเป็นเชฟอยู่โรงแรมนะครับ 80,000 พี่น้อง เพื่อผมสิมาอยู่กับครอบครัว ฝากบอกคนที่เอาคลิปผมไปลงนะครับเด้อ ช่องที่ดูดคลิปผมไปลงนั่นแหละ หลายๆช่องนะครับ เบิดปัญญาหาแดกแล้วบ่ครับ ใช้คำนี้เลย บ่มีมันสมองครับ ความคิดสร้างสรรค์บ่มี ลงปุ๊บดูดไปปั๊บ อย่าให้เห็นหน้าแล้วสิประกอบนำกระบาลมัน ฝากไว้เท่านี้แหละ มึงอย่าซั่วอะไร บักมันเฮ็ด
โอ้โห นี่ก็ถือว่านะครับ เป็นธาตุแท้ของเซฟกระทะฮ้างเลยทีเดียวนะครับ นี่แหละตัวตนที่แท้จริงของเขาท่านผู้ชม ก็เป็นคนบ้านๆนะครับเนาะ แต่ว่านะครับ มันส่งผลเสียหลายๆอย่างท่านผู้ชม ผมจะบอกให้นะครับ เซฟกระทะฮ้างนะครับ เพิ่นพลาดท่านผู้ชม ถ้าเพิ่นไม่ให้สัมภาษณ์ข่าวนะครับ ไม่ให้สื่อข่าวใหญ่ๆ โทรทัศน์ไปถ่ายเนี่ย จะไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเซฟกระทะฮ้างอ่ะที่จริงแล้วไม่ได้เป็นเชฟท่านผู้ชม แต่พลาดท่านผู้ชม พลาดอันที่สองก็คือท่านผู้ชมไม่มีใครนะครับที่จะเข้าไปทำคอนเทนต์ด้วยนะ สังเกตไหมครับช่วงนี้นะครับ จะไม่มีใครเข้าไปทำคอนเทนต์ เพราะว่าอินฟลูดังๆนะครับ เข้าไปก็โดนด่าท่านผู้ชม แล้วก็คนที่เข้าไปก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากนะครับ คนเขาแห่ไปดูเซฟกระทะฮ้างกันเยอะท่านผู้ชม เซฟกระทะฮ้างก็ยังบอกอยู่นะครับท่านผู้ชมว่า เออ ไม่มีสมองว่าซั่น เออ สมองบ่มีนะครับ เออ แบบไร้ความคิดว่างั้น เออ เซฟกระทะฮ้างบ่มีสมองอยู่ผู้เดียว ถ้าเธอไม่ออกมาแบบนี้นะครับเซฟกระทะฮ้างก็จะไม่มีใครหรอกครับเอาคลิปนี้ออกมาท่านผู้ชมปกตินะครับการนำเสนอข่าวในทางที่ดีมุมมองที่ดีนะครับเขาเอาเซฟกระทะฮ้างออกมา โชว์นะครับว่าการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสายทำอาหารเนี่ยมันดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ทำให้มีผู้ติดตามเพิ่มนะครับท่านผู้ชมเพิ่มจากล้านหนึ่งเป็น2 ล้านกว่าท่านผู้ชมก็ถือว่านะครับการดูดคลิปของเซฟกระทะฮ้างนะครับเป็นการดีแต่เซฟกระทะฮ้างนะครับไม่ชอบท่านผู้ชม เอาละสิครับคราวนี้นะครับท่านผู้ชมก็มีคอมเมนต์นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามช่องสารแนนิวท่านผู้ชมก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่านะครับการใส่เสื้อผ้ากับเงินเดือน 7-8 หมื่นเนี่ยมันไม่สมกันมันไม่ balance กันว่าอย่างนั้นท่านผู้ชมไม่ balance กันยังไงก็คือเสื้อผ้าแบบ เก่าๆแล้วก็มีหมวกเก่าๆท่านผู้ชมแล้วก็การแต่งตัวทั้งผัวทั้งเมีย ผิดนะครับ เมื่อก่อนนะครับเขาก็ไม่ได้หรอกครับ 7-8 หมื่นตามที่ผมนำเสนอคลิปที่ผ่านมาท่านผู้ชมในไทยไม่ได้นะครับไม่มีทางนะครับไม่มีทางได้นะครับต่างประเทศก็อย่างที่มี FC นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับก็หักภาษี 40% นะครับก็จะได้ 70,000 ถึง 80,000 บาทนั่นก็คืออยู่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมนี่คือความจริงของคอมเมนต์ที่ พี่น้อง FC นะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นแต่ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าเซฟกระทะฮ้างนะครับเมื่อเขาได้ตังค์จากคนดูนะครับท่านผู้ชมเขาก็ไปซื้อรถนะครับไปซื้อทองท่านผู้ชม แล้วก็ไปนับเงินโชว์อยู่ในร้านทองท่านผู้ชมแล้วก็ไปนับเงินโชว์อยู่ในร้านที่ซื้อรถท่านผู้ชมโอ้โห นะครับเป็นยังไงครับการชมคลิปของเซฟกระทะฮ้างนะครับทำให้เซฟกระทะฮ้างมีรายได้เท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมรู้ไหมนะครับเซฟกระทะฮ้างที่เขามาทำคอนเทนต์เป็นกระท่อมอยู่ในนาเขานะครับที่จริงแล้วนะครับบ้านเขาหรูนะครับท่านผู้ชมหรูไม่พอนะครับหรูหราไม่พอนะครับกำลังสร้างตอนนี้น่าจะเสร็จไปแล้วท่านผู้ชมแล้วนะครับในนั้นนะครับจะมีลานจอดรถแล้วก็จะมีร้านอาหารที่มีชื่อว่าเซฟกระทะฮ้างนะครับแต่ตอนนี้นะครับ กับตอนนั้นไม่เหมือนกันตอนนั้นนะครับเขาสร้างตอนเขามีกระแสใหม่ๆนะครับถ้าไม่ออกสื่อเนี่ยท่านผู้ชมไม่ออกมาพูดนู่นพูดนี่ท่านผู้ชมร้านอาหารเขานะจะเป็นร้านอาหารที่โดดเด่นแล้วก็มีคนอยากเข้าไปดูแล้วก็ใครก็อยากจะเข้าไปถ่ายใครก็อยากเข้าไปสัมผัสเซฟกระทะฮ้างพอมีประเด็นดราม่าขึ้นมานะครับการทำร้านอาหารท่านผู้ชมนึกออกไหมมีใครนะครับคนข้างนอกนะครับอยากจะเข้าไปไหมนะครับตลอดจนคนอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดหนองพอกเนี่ยนะครับ มีนะครับไม่ใช่ว่าหนองพอกเนี่ยจะสนับสนุนหรือว่ารักเชฟกระทะฮ้างอย่างเดียวเพราะว่ากระแสข่าวมันออกมาในเชิงที่แบบไม่บวกท่านผู้ชมลบนะครับในเชิงที่ลบนะครับร้านอาหารเนี่ยนะครับเป็นหน้าตาของเซฟกระทะฮ้างเลยแต่เซฟกระทะฮ้างไม่ได้สงวนหน้าตาร้านหรือว่าอนาคตข้างหน้านะครับจะ จะดีหรือไม่ดีท่านผู้ชมเพราะว่าเขาไม่อยากดังท่านผู้ชมเขาไม่อยากดังเลยท่านผู้ชมแต่ว่ามันดังขึ้นมาเองทำยังไงได้ท่านผู้ชมแล้วนะครับ ร้านอาหารนะครับมันก็จะบอกตรงนะครับมันก็จะ มันไม่ค่อยมีคนไปกินอันนี้ ผมเชื่อนะครับเพราะว่าโซเชียลนะครับมันแรงท่านผู้ชมแรงแรงแรงมากแล้วก็เร็วด้วยท่านผู้ชมว่าอะไรนะการประวัติของร้านอาหารเนี่ยถ้ามีประวัติที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะทำให้ผลเสียต่อลูกค้านะครับท่านผู้ชมใครผ่านไปผ่านมาแถวร้อยเอ็ดครับท่านผู้ชมก็อยากจะ search หานะครับร้านเซฟกระทะฮ้างอยู่ตรงไหนช่วงที่เขากำลังเป็นกระแสท่านผู้ชมเป็นกระแสที่ในทางที่ดีมากๆนะครับเนาะก็อยากจะไปเห็นอยากจะไปสัมผัสอยากไปชิมอยากจะไปถ่ายอยากไปยืนเคียงข้างมีรูปว่าเราได้ไปร้านเซฟกระทะฮ้างแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมถามใจประชาชนคนที่เสพโซเชียลแล้วก็อยากจะไปในช่วงนั้นคุณยังอยากไปอยู่หรือเปล่าถ้าอยากไปกด1ไม่อยากไปกด4แล้วก็เขียนคำว่าเซิงมาก็ได้ครับมักสี่มักเซิงก็เขียนมานะครับว่าท่านอยากไปชิมอาหารร้านเซฟกระทะฮ้างหรือเปล่าเท่านั้นยังไม่พอนะครับก็คือนะครับก็มีหลายๆเพจนะครับก็มาลงนะครับว่าเซฟกระทะฮ้างครับการแต่งตัวอย่างนั้นนะครับน่าจะเป็น ก็เรียกว่าพ่อครัวเขียง2จะมีเขียง1เตรียมอาหารเขียง2ปรุงอาหารไทยนี่ก็จะมีเขียง1เขียง2เขียง3เขียง4ผมก็เห็นนะท่านผู้ชมนะครับเนาะการที่นะครับเขียง1เขียง2เขียง3เนี่ยเงินเดือนมันจะต่างกันท่านผู้ชมเข้าใจไหมนะครับการเตรียมอาหารเนี่ยเงินเดือนจะต่ำกว่านิดนึงนะครับการเตรียมนะครับเนาะ เหมือนจุดที่เขาใส่เหมือนเอาปลามาแล่ปลาอะไรประมาณนี้กันน้ำเปื้อนนะครับเนาะนั่นก็คือนะครับการเตรียมอาหารก็เป็นผู้ช่วยนั่นเองนะครับมองแบบในสายตาของเราก็คือเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับกุ๊กนะครับเขาก็จะไม่ค่อยมาแล่ปลาท่านผู้ชมเขารอปรุงเขารอทำซอสอย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นความจริงว่าประสบการณ์การเป็นเชฟของผมนะครับจะบอกให้นะครับ 14-15 ปีนะครับในการทำอาหารนะครับฉะนั้นนะครับผมจึงรู้นะครับว่าเชฟ เสิไปเซฟน้ำเบิร์นอีกแล้ว นะครับว่านะครับเชฟเขาทำหน้าที่อะไรนะครับยิ่งเขามีตำแหน่งสูงๆมีหน้าที่สั่งงานท่านผู้ชมตำแหน่งที่ต่ำนี่ก็คือทำนะครับทำให้เขาเห็นถ้าคุณทำได้เขาจะเลื่อนตำแหน่งให้คุณเหมือนผมนี่แหละเมื่อก่อนผมก็เป็นคนล้างจานเป็นเด็กล้างจานท่านผู้ชมกว่าจะมีคำว่าเชฟติดใบประกาศนียบัตรท่านผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องทำให้เขาเห็นออกอาหารให้เขาได้แล้วก็อาหารมีรสชาติที่พึงพอใจกับลูกค้าแล้วลูกค้าเข้าร้านแล้วก็ลูกค้าต้องเป็นคนเดิมด้วยนะที่เข้ามากินท่านผู้ชม อย่างนั้นแหละนะครับเจ้านายจึงปลื้มถ้ามีเจ้านายนะครับ ถ้ามีหัวหน้าหัวหน้าก็จะรักนะครับแล้วก็จะสนับสนุนอัพตำแหน่งขึ้นพร้อมกับเงินเดือนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับเขามาพูดบอกว่าเขาเนี่ยไม่ใช่เชฟเขาเป็น safe ก็คือ safety นะครับแต่นะครับในคลิปที่เขาบอกว่าโอ้ยไปอยู่เมืองนอกเว้ยมันสิไปยากอีหยังภาษาไปเมืองนอกเนี่ยเฮาไปอยู่เมืองนอกเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอาหารยุโรปเด้เฮาเฮ็ดอาหารไทยมันง่ายสิตายผมทิ้งเงินเดือนมา 7-8 หมื่นเพื่อสิมาอยู่กับครอบครัวผมอยู่บ่ได้โอ้โหสังคมหมู่มากสังคมเลียผู้จัดการเลียหัวหน้าโอ้โห เพิ่นอยู่บ่ได้นะครับ แต่เพิ่นก็ไม่ได้บอกว่าสาเหตุที่อยู่ไม่ได้ เป็นเพราะตัวเซฟกระทะฮ้างหรือเปล่า <laughs> เพิ่นไม่ได้บอก เพิ่นไม่ได้โทษตัวเอง แต่โทษคนอื่น
เกินไป ล่าสุดครับเชฟกระทะฮ้างครับ ดังอีกแล้วครับ ดังไฟครับ ดังไฟหนึ่งเข่ากันพี่น้อง เอานะบน อันนี้ที่แน่ๆก็คือ200,000นั่นแหละ นับถ้วน ที่เกินไปนะที่เกินไป